สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องไพโรจน์ หุลำพูครับ
ผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีครับ
พบกับพวกเราในรายการเฮียนนะฮะทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
เฮียน ครับ
ทาง หกสิบหก Channel เรานะฮะ เป็นไงครับพี่แจ็คเรา ได้มาอยู่ในสตูนี่เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วที่ได้มาอยู่ในครอบครัวเฮียนของเรานะฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้อนรับผมได้ดีมาก
อ่ะ
เริ่มจากโอนอกสถานที่ต้อนรับพิธีกรใหม่นะฮะ
คือสัปดาห์ที่แล้วฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ว่า ไม่ได้ดูสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็คือว่า เราเปิดประเดิมครับหลังจากว่าน้องรันติดภารกิจเยอะเราก็เลยดึงคุณแจ็คเข้ามาช่วยเรา
อืม
อินเป็นแม่ทัพอีกหนึ่ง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 คนเลยแล้วกัน
ครับ เออ
เปิดสัปดาห์แรกครับ เราเปิดกันน่ารักมาก
น่ารักอ่ะน่ารัก จุ๋มจิ๋มมากเลย
จุ๋มจิ๋ม
เออให้ไปยืนรอในบ้านร้างคนเดียวเดี๋ยวผมชอบมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วที่ที่ผมชอบที่สุดคืออะไรป่ะที่ว่ามีมีชาวบ้านอ่ะที่คนแถวนั้นที่เขาบอกว่าบ้านที่คุณแจ็คเข้าอ่ะ
เป๊ะเลย
หลังนั้นเป๊ะเลย
แล้วเลือกดีซะด้วยตอนแรกแบบชิลสุดเลยบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรล้อมติดถนน
เลือก มันมันมันหลายหลังนะตรงนั้นมันหลายหลังมาก
ใช่มันเยอะมาก
แจ็คเลือกเลยหลังไหนแจ็คเข้าเลยตรงเป๊ะ
ก็คิดว่ามันง่ายสุดไงโอ้แล้วข้อมูลมาทีหลังแน่นปึก
แน่นปึกเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมอยากให้ไม่มีการเดินสายเกิดขึ้น
คือผมก็ไม่อยากดู วี ที อาร์ เหมือนกันนะวันนี้
เออไม่อยากดูอ่ะ
โอ้ดูในห้องส่งดูในสตูของเราเนี่ยสวยงามจริงๆ
เอางี้
ถือว่าเป็นการต้อนรับผมได้ขอบคุณมากนี่ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า เราอย่าพูดเยอะเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้น้องแบบ
ครับ
นี่เลยคนนี้เลย
อืม
รู้จักหนังสือ เอฟ เอช เอ็ม ไหม
โอ้ยอ่านตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
อ่านตั้งแต่เด็กทุกวัน
ทุกวันเลย
อ่านทุกวันผมอ่ะ
ผมก็ดูผมจริงๆผมดูตั้งแต่ฉบับแรกเลยจริงๆ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะผมดูตั้งแต่ฉบับแรกเลยก็ดูมาโอ้โหหลายปีมากแล้วตั้งแต่มีเราก็มีประกวดเขาเรียก
ครับ
Miss อ่า เอฟ เอช เอ็ม Girl Next Door
ใช่
อันนี้เป็นรองอันดับหนึ่งครับ Miss เอฟ เอช เอ็ม Girl Next Door สองพันสิบสี่
อือ
ชื่อว่า
น้องเพนนีนาตาชาฮะ
พบกับเธอเลยดีกว่าผมไม่อยากรอละมา
อยากเจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีน้องก่อนครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเพนนีนาตาชานะฮะ
น่ารักสวยจริงๆ
สวยจริงๆเออ
เอออยากถามคำถามแรกว่าในบัตรประชาชนใช้นางหรือว่านางฟ้าเนี่ย
โอ้
นางฟ้า
ย เพราะเทพบุตร ตื่นเต้นไม่อยากจะสบตาน้องเลยน้องน่ารักมากอะ
น่ารักมากน่ารักมากเห็นมารายการเราอย่างนี้แน่นอนว่าน้องต้องมีเรื่องราวเฮี้ยนเฮี้ยนเรื่องราวน่ากลัวมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ยินได้ฟังในต่อไปนี้คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ใช่
ค่ะ
น้องเพนนีนี่คือประกวด
เอฟเอส
เกิร์
เอ็ม ค่ะ
Girl Next Door สองพันสิบ
ค่ะ
เอฟเอสเอ็ม
สิบ
สี่
สองพันสิบสี่ปี
สี่ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนะฮะ
แล้วปีแล้วได้รองอันดับหนึ่ง
ได้รองอันดับหนึ่งค่ะ
โอ้โหถือว่าใช้ได้นะรองอันดับหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าฮะอ่ะ
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
เข้าเรื่องมา
ฮะ
พูดถึงน้องเพนีนี่ปกตินี่คือมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวก
อืม
อะไรที่ลึกลับเฮี้ยนๆแบบนี้บ้างไหม
เชื่อค่ะเป็นคนเชื่อตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแล้วก็กลัวแต่ว่าชอบฟังชอบดู
อืม ชอบฟัง
ชอบดูหมายถึงดูหนังนะแบบไม่ดูผีตัวจริงนะดูหนัง
ชอบดูหนังผี
อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
ชอบฟังเรื่องผี
ใช่
อ่าฮะ
แต่ว่ากลัวนะ
แต่กลัวผี
กลัวกลัวค่ะ
เฮ้ยจริงๆคนคนส่วนมากที่ชอบเรื่องพวกนี้ส่วนมากจะกลัวก่อน
ใช่ใช่ ใช่
อ่าฮะ
เพราะว่าเวลาฟังหรือว่าเวลาดูสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะจินตนาการได้เยอะ
ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
มันตื่นเต้น
จะตื่นเต้นถูกต้อง
อ่าฮะ
เออ
ปกติฟังรายการผีเนี่ยจากที่ฟังมาเนี่ยชอบชอบแบบว่ามีเรื่องไหนที่ฟังแล้วแบบความรู้สึกว่า กูกลัวบ้าง
เรื่องเนี้ยค่ะที่มันมีคนหนึ่งอะค่ะที่ไปชอบยืนดูตามโกศอะค่ะเรื่องนั้นน่ากลัวมากหนูจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วชื่อเรื่องอะไรไม่รู้
อืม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  พี่ก็จำชื่อเรื่องไม่ได้เรื่องนั้นมาเล่ากับพี่เอง
ใช่ค่ะ
อ้าวเล่ากับคุณแจ็คเองเลย
อ๋อเรื่องเล่าจากความฝัน
ใช่ ประมาณนั้นมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเรื่องมันประมาณไหน พอพอจำ
คือประมาณว่าตัวเขาเนี่ยชอบชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ
อือฮึ
คือชอบไปยืนชอบไปเดินเล่นในในป่าช้า
อืม
คือคนอื่นก็จะไปเดินเล่นในที่ธรรมดาแต่คนนี้ชอบไปเดินในป่าช้าชอบไปดูตามโกศ
ชอบดูรูปในตามโกศอะ
รูปตามโกศคือจะเป็นรูปคนตายอ่ะที่
ใช่
อ๋อ
เขาแปะแปะไว้ตามโกศอ่ะ
อ๋อที่ตามพวกโกรธพวก
เออ
เหรอ
แล้วจะมีรูปแบบขาวดำแปะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ชอบไปยืนดู
ไปดูดูทำไม
เขาบอกว่าเขาไปยืนดูแล้วเขาก็ไปพูดกับรูปอะไรอย่างเงี้ยไปดูว่าไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย
เหมือนแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
สวยนะคอมเมนต์รูปเขาอ่ะ
อืม
อ๋อประมาณเหมือนกับว่า
เด็กไปคนนี้เด็กไปคนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
เออเออแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งรู้สึกจำได้ว่าเขาเขาเล่ามาว่าเขาทิ้งนามบัตรไว้ที่โกศด้วย
อ๋อ
ใช่
เหรอ
น่ากลัวมากเลยหนูฟังแล้ว
<laughs> ทิ้งนามบัตรไว้ที่โกศอ่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่
เออเขาบอกคนนี้น่ารักสวยแล้วก็เหมือนประมาณว่าหลังจากทิ้งนามบัตรไว้แล้วเนี่ย
ได้หอมแก้มสักครั้งหนึ่งก็ดีใจแล้ว
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ น่ากลัวมาก
เออวันนั้นฟังแล้วแบบน่ากลัวจริงๆน่ากลัว
ขนลุกเลยอะ
เออว่ะ
เออ
<laughs> เออคนคนเราก็แปลก
น่ากลัว
เดี๋ยวนะนอกนอกจากเรื่องที่เราฟังในในรายการวิทยุอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเคยมีเพื่อนหรือคนสนิทหรือใครรอบๆตัวเนี่ยเล่าเรื่องประสบการณ์อะไรให้ฟังบ้างไหม
ก็จะมีแม่ค่ะที่มาเล่าเรื่องกระสือให้ฟังแถวบ้าน
อืม อืม
อืมเป็นยังไงบ้าง
เป็นคนจังหวัดอะไรถามก่อน
คือแม่เป็นคนราชบุรีค่ะ
ราชบุรี
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานีก็คือคน
อืม
อ๋อ
แถวนั้นเนี่ยจะมีคนแก่คนหนึ่งอะค่ะคือเขาจะไม่ยอมมองหน้าคนนะคะจะหลบตัวแต่ในบ้าน
อ่า
อือฮึ
เวลาพูดเขาก็แบบอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็เล่า
ไม่ไม่สบสายตาคน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
แม่ก็แบบเนี่ยคนจะเป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไม่รู้แต่คนโบราณเขาพูดกันหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า
อ่า อ่ะแสดงว่าต้องมีคนเคยเห็น
ใช่
กระสือดิ
อือฮึ
ใช่ไหมเขาถึงชี้ชัดว่าคุณยายคนนี้เป็นกระสือ
สงสัยจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่บางทีก็บางคนเขาก็จะมองอย่างนี้นะแบบว่าคนที่ไม่สบตาคนบางทีก็จะบอกต่างจังหวัดบางทีก็จะบอกเป็น
เออ
กระสือ
ปอบเป็น
เป็นปอบเป็น
อืม
ปอบเป็น
กระสือ
ปอบ
กระสือ
ประมาณ
ใช่
ประมาณนั้น
นี้
ค่ะ
นะฮะ
เออ
อืม
เป็นคนที่เชื่อเป็นคนที่กลัว
ค่ะ
เคยเจอเองไหม
เคยค่ะ
เออหน้าตาสวยๆอย่างนี้เคยเจอผีด้วยเหรอ
เป็นคนค่อนข้างมีเซนส์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบมีเซนส์อะไรขนาดนั้นแบบค่อนข้างมี
เกิดวันอะไรถามก่อน
อาทิตย์ค่ะ
ปกติส่วนมากเขาจะเป็นวันพุธกลางคืน
แข็งใช่ไหม
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้ว่ามัน
วันพุธกลางคืนจะเป็นคนมีเซนส์
อะไรอย่างผมวันอังคารเนี่ย
วันอังคารไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แต่ส่วนมากคือที่ผมรู้มาเนี่ยวันพุธกลางคืนจะมีเซนส์เห็นเรื่องพวกนี้
จริงเหรอคะ
บ่อยกว่าคนอื่น
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะผมอยากฟังเรื่องของน้องเพนนีละมา
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ค่ะคือว่าเรื่องเนี้ยเกิดตอนสมัยที่หนูเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งที่มกรุงเทพนะคะ หนูก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะชื่อยศ
อืม
เขาเรียนอยู่คนละมหาลัยกัน
อ่าฮะ
ก็คือคุยกันมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน
อือฮะ
แล้วก็จนถึงปีช่วงปีใหม่อะค่ะที่เขาส่งอีเมลมาแล้วก็คุยทาง เอ็ม เอส เอ็น
อืม
คุยทางอีเมลค่ะเจอกันประมาณ สองสาม ครั้งค่ะเจอกันน้อยมากเพราะเขาเป็นคนบ้าเรียน
อือฮึ อ่าฮะ
ก็เขาก็ส่งอีเมลมาเหมือนอวยพรวันปีใหม่แบบเออ
อืมอืม
Happy New Year อะไรอย่างเงี้ยขอให้มีความสุขเนี่ยยศไม่สบายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็อีเมลกลับไปแบบอวยพรกลับ แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะหายไปประมาณ สาม สี่ ห้า วัน
อืม
หนูก็ทำไมมันไม่ส่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ย จนน้องสาวเขาส่งอีเมลกลับมาว่าแบบยศตายแล้วค่ะเป็นไข้หวัดสองพันเก้า
อืม
เดี๋ยวนะ
ใช่
ตายตายเมื่อไหร่ต้องย้อนกลับเลยอันนี้ต้องต้องย้อนกลับไปเลยว่า
เออย้อนย้อนกลับใช่
ค่ะ
ตายเมื่อไหร่
หนูคิดว่าน่าจะช่วงปีใหม่ค่ะช่วง
เฮ้ยไอ้บ้า ดูดินี่
อันนี้แกล้งใช่ไหม
ขนลุกเลยอ่ะ
อันนี้แกล้งปะ
ไม่ได้แกล้ง ต้องขออภัยครับลืมปิดโทรศัพท์ครับ
วิ่งบ้า
นะ
ใจหายแวบเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนะคือ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
กลับเข้าเรื่องเข้าเรื่องใหม่
ค่ะ
ย้อนกลับไปช่วงปีใหม่เราเดาว่าเขาเสียช่วงปีใหม่แต่ช่วงปีใหม่ยังส่งเมลกันอยู่
ใช่ค่ะช่วงปีใหม่ น่าจะหลังจากนั้น ใช่หนูว่าน่าจะหลังจากนั้นนะคะ
เออ
ประมาณแล้วน้องสาวเขาก็อีเมลมาว่ายศเสียแล้ว
อ่า
ค่ะ แล้วก็หนูว่าเรียนแล้วคือเสียใจมากตอนนั้นรู้สึกช็อกแล้วแบบ มันนึกไม่ถึงก็แบบมันมันรู้สึกแบบมันอึ้งมันอะไรมันบอกไม่ถูกเลยอะค่ะรู้ก็รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อแจ็คเหมือนกันคุยถูกคอกันเรียน sec เดียวกันชื่อแจ็คเหมือนกัน
ชื่อแจ็คเหมือนกันด้วยอื
ชื่อแจ็คเหมือนกันก็เหมือนคุยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยโทรคุยกับเขาว่าเนี่ยเออยศเสียแล้วนะแบบเพื่อนแต่คือเขาไม่รู้จักนะหนูก็เหมือนเล่าให้ฟังเหมือนเล่าระบายอะค่ะ
ม
อ่าฮะ
ยศเสียแล้วนะ มันก็แบบเออน่ะไม่เป็นไรหรอกเขาคงถึงวาระของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดปลอบใจแต่จริงๆเขาก็แอบหัวเราะเราแบบทำไมต้องเสียใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนคืนนั้นเองเขาฝันค่ะเขาเลยมาเล่าให้หนูฟังว่า
อืม
ฝันว่าหนูอะ จะไปมั่นกับใครไม่รู้เป็น
อืม
อือฮึ
ผู้ชายตัวขาวๆ
อืม
แล้วทีเนี้ยเหมือนอะแจ็คอะพาหนูหนีออกหนีไปแล้วผู้ชายคนนั้นมายิงเขา เขาก็เนี่ยทำไมฝันอย่างนี้ไม่รู้หนูก็เลยแบบ คือลักษณะของผู้ชายน่ะหนูแบบเหมือนยศเลยอะแต่คือเขาไม่รู้จักนะ
อ่าอ่า
อือฮึ
หนูเลยส่งรูปอะรูปยศไปให้เขาดู เขาบอกเออเนี่ยหน้าแบบเนี้ยแหละ
อืม
โอ้โห
คนเดียวกัน
โอ้ย
ใช่ค่ะแล้วคือหลังจากนั้นน่ะมันก็เกิดเรื่องมาเรื่อยๆคือยศจะตามมาจนประมาณหกเดือนนะคะ
ตามยังไง
คือแม่หนูก็ฝัน
อืม
เพื่อนที่โทรมาก็ได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คนรอบข้างเจอหมดเลยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วเขาชอบมาดึงผมหนูตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
โอ
โอ้ย
้ย
ดึงดึงดึงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีก็ดึงผ้าห่มลงอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม หกเดือน
หกเดือนที่ตามแบบเนี้ยค่ะ
โอ้หกเดือนแล้วหลังจากนั้นเขาอยู่ดีเขาหายไปเลยปะหรือยังไง
เหมือนมันทุเลาลงค่ะเพราะว่าพระบอกว่าให้ไปคว่ำบาตรอะค่ะ
อืม
อ่าความบาดเหมือนเป็นการตัดความสัมพันธ์ตัดสายสัมพั
ทำบุญ ใช่
อ๋อ
นธ์อืม อ่า
พระแล้วเป็นมัคคทายกอะค่ะเขาก็บอกว่า
ครับ
ไปวัดธาตุทองจะไปทำบุญ
อ่า
ก็มีคนทักว่าอ้าวทำไมไม่พาเพื่อนเข้ามาล่ะไปให้ไปยืนอยู่ข้างหน้าทำไมเพื่อนผู้ชายนั่นน่ะยืนตรงนั้นน่ะหนูก็เอ้า
อืม
อยู่คนเดียวแล้วทำไมเขาถึงเห็นเป็นผู้ชายมายืนหนูก็คงรู้แล้วว่าเป็นเขาอะค่ะ
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานยัง
เมื่อปีสองพันสิบ
เฮ้ยก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
อืม ก็ไม่นานมาก
ห้าประมาณห้าห้า
ห้าปีห้า
แต่พูดถึงเขาเพราะผมดูคนจากเขาน่าจะเป็นห่วงนะห่วงแฮนนีเหมือนเขาห่วงแฮนนีมากกว่า
ปี ใช่ใช่ใช่ แต่ที่หนูฝันถึงเขาอะค่ะน่ามันเรื่องมันน่ามันน่ากลัวมากเลยฝันมันกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะหนูนอนตะแคงอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คือหนูอะจะเปิดประตูห้องนอนทิ้งไว้ แล้วในฝันนะไม่รู้ฝันหรือเปล่า มีผู้ชายคลานเข้ามา แต่ว่าผมปิดหน้านะคือเขาอะจะเป็นคนที่ไว้ผมทรงก๊อปไม้สมัยก่อนนะคะ
อ่า
อ่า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 
อ่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบมีหน้าม้ามีอะไรอย่างเงี้ยคลานเข้ามาค่ะคลานแบบเหมือนคนแบบไม่สบายแล้วแบบไม่มีแรงค่ะ คลานมาแล้วมาบอกว่าเออรักนะ
โอ
แล้วมาดึงผมอย่างเงี้ย
้
เขาชอบมาดึงผมจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
พี่ถามจริงเหอะแล้วตอนช่วงที่เขาตามช่วงนั้นน่ะ
กลัวมากค่ะแม่หนูยังฝันเลยว่า
อืม
เนี่ยแม่ทำไมแม่ฝันแปลกๆแม่ฝันว่ามีผู้ชายมาอยู่ในห้องเนี่ยแล้วมันนอนดมผม
โอ้ย
นอนดมผมเราอย่างเงี้ย
อืมไอ้น่ากลัวนะ
ใช่ใช่ใช่คือเขาชอบมาแบบเนี้ยค่ะ
น่ากลัวเออ คือก็ก็เข้าใจแหละด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเฮ้ยเราอยู่คนละโลกกันแล้วแล้วคนที่ที่เป็นน่ะผมว่าเขาจะมีความกลัว
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
เข้าใจความรู้สึกเลยนะว่าตอนนั้นหลอนอ่ะ
ค่ะ หลอนมาก
เออ
นี่ปกติอย่างอย่างแจ็คจัดรายการเนี่ยปกติว่าที่เจอเจออย่างเงี้ยอย่างคนคนที่เข้ามาแบบเหมือนกับว่ามา ตามแบบเป็นห่วงเงี้ยเยอะไหมถามจริงอยากเรื่องเล่า
อืม เยอะ เยอะ
เยอะ
เยอะ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่รักเยอะ
ใช่ไหม
อืมจริงๆเยอะใช่ไหม
ใช่
เยอะส่วนมากเนี่ยคือเขาจะเสียโดยอุบัติเหตุ
อืม
อ่า
โรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ใช่
เสียแบบปัจจุบันทันด่วนเขาก็ยังมีห่วงอยู่พอมีห่วงแล้วโอ้โหเราเพิ่งคุยกันได้ไม่นานนะหก
อ่าฮะ อืม
ใช่ค่ะ
เจ็ดเดือนเองนะ
ใช่ใช่
เออหลังจากนั้นคือมันทุเลาลงไปเอง
ก็คือทำบุญทำบุญเยอะๆแบบบอกอะไรอย่างเงี้ยบอกชื่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
หายไปเอง อ่า อืม ถามหน่อยเลยทุกวันนี้
อืม
ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะเขาไปหนูว่าคิดว่าเขาไปเกิดแล้ว
คิดว่าคิดว่าไม่
น่าจะไปเกิดแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
น่าจะไปแล้ว
ใช่น่าจะไปแล้วเพราะว่าไม่มีเลยไม่มีฝันไม่มีเลยเลย
อ๋อ
คนรอบข้างก็ไม่รู้สึกไม่เจอ
ไม่ค่ะแต่ถ้าช่วงก่อนอะสองปีสองพันสิบแบบพอเพื่อนโทรมาเฮ้ยขอโทษนะคะพูดคำหยาบมึงมึงอยู่กับผู้ชายหรือเปล่ากูได้ยินเสียงผู้ชายแบบ พูดอะไรไม่รู้แต่คือจับใจความไม่ได้
เสียงแทรกเข้ามาในโทรศัพท์เนี่ย
ใช่เสียงแทรกเข้ามาแบบ
โอ้
อะไรสักอย่างหนูก็ฮะคือเราก็กลัวนะทักคือเราอยู่คนเดียวในห้อง
อ่าฮะ
เราก็
อุ้ยแต่เป็นผมถ้าเกิดช่วงนั้นจริงอยู่คนเดียวไม่ได้จริงๆนะ
กลัว มันกลัวจริงๆใช่ค่ะ
ถ้าเจออย่างนั้นอยู่คนเดียวไม่ได้จริง
ค่ะ
ปกติเป็นคนทำบุญบ่อยนะ
ทำบุญบ่อยมากค่ะเข้าวัดบ่อย
เออเนี่ยต้องต้องทำบุญบ่อยๆเหมือนกับอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาไป
อ่าฮะ ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังปล่อยให้คาราคาซังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรละ
ใช่ถูกต้องอ่าฮะ
เออ โอ้โห เฮ้ยน่ากลัว
ไม่น่าเชื่อว่าสาวสวยจะ
เจอแบบ hardcore
เจอแบบนี้
hardcore นะ hardcore นะ
เอา เรื่องเธอ hardcore มากนะ
ค่ะ
hardcore มากแล้ว
อืม
แล้ว
เมื่อกี้ก็ hardcore มากเสียงโทรศัพท์เนี่ย
หนูก็นึกว่าพี่เขาแกล้ง
โอ้แต๋วแตกเลยเมื่อกี้ แต๋วแตกจริงๆใจหายผู้หญิงผู้หญิงเมื่อกี้ไม่สนใจแล้วจะไปอย่างเดียวเลยอะ จะโดดอย่างเดียวเลยผมอะ
เอาวันนี้ขอบคุณอ่ะฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้น้องเพนนีเออ
เออเออให้น้องฝากผลงานนิดนึง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ฝากผลงานของ เอฟ เอช เอ็ม นะคะแล้วก็มีเป็นถ่ายแบบภาพนิ่งของ
ครับ
สกูล่าค่ะเป็นน้ำดื่ม
อืม
อืม
เดินแบบถ่ายแบบค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
อนาคตนี่จะมีละครละครจะมีหนงมีหนังอะไรไหม
ยังไม่ทราบเลยค่ะแล้วแต่ดวงวาสนาเนาะ
โอ
อ้ืม
เดี๋ยวก็มีค่ะขอให้มีงาน
ค่ะ
เออ
เข้ามาเยอะๆ
ขอบคุณค่ะ
น้องเพนนีสนใจจะมาทำรายการกับพี่ไหมฮะ
แล้วกัน
สนใจ
สนใจ
เดี๋ยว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 เพิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
จะไล่ออกอีกแล้วเหรอเพิ่งมาเนี่ย
อ่ะหนูอยากไปลองของ
เพิ่งมา
เออ
อ๋อถ้ามาลองของได้แล้วรู้ว่าจะมาเอาไปพิธีกรเอ้ยพี่เพิ่งมา
ก็ไม่รู้ก็ไปดิ
เทปแรกในสตูเลยเนี่ยจะไล่ออกแล้วเหรอเฮ้ย
เอาก็ ก็มันก็ธรรมดาคนสวยๆมัน
เฮ้ยพี่น้องไงนี่เราพี่น้องแต่ถ้าน้องอยากมาร่วมรายการอย่าไปเดินสาย
เอ้ย พี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้เอาจริงๆ
เดี๋ยววันนั้นให้โจ๊กมาอยู่ในสตูแต่พี่ออกเอง
ไม่แต่เขาบอกมันมันจะดวงไม่ดีไม่ใช่หรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาบอกว่าคนที่เห็นผีนะฮะท่านผู้ชมคุณอย่าคิดว่าคุณโดนตกนะ
มันมีอ่ะถูกต้อง
อ่า
เรามองในแง่บวกไว้ฮะคนที่เห็นหรือว่าคนที่เจอพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเรามีบุญเยอะเขามาขอส่วนบุญ
อ่า เหมือนเขามาขอ อือฮึอันนี้พี่ไปนั่งคุยกับพระมาแล้วจริงๆ
อืม อืม
อืม
เขาบอกถ้าเกิดเราเห็นนี่คือเหมือนกับเขามาขอเรา
แล้วได้แบบเข้าบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกดวงจะตกใช่ไหม
ไม่
ไม่เกี่ยวหรอกไม่งั้นพี่ไม่ไม่เหลือแล้วมั้งแบบเนี้ยพี่เข้ามาสิบห้าปีแล้วลูก
โอ้ย อันนี้
ไม่เกี่ยวพี่ว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ใจเราคิดมากกว่าว่าเราไปไปไปทำอะไรเราไม่ได้ไปท้าทายไม่ได้ไปลบหลู่เราไปเพื่อพิสูจน์
อือฮึ คือรายการของเราเนี่ยคือจริงๆคือเราอะสโลแกนของเราคือเราไม่ลบหลู่
อืม
ไม่ได้
เออ
เราไม่ลองของ
ท้าทายอะพูดเชิญเรียกเรียกเขามา
ไม่ไม่ไม่เราไม่ไม่เรียกนะไม่มี
ไม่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 เราไม่เรียก
อ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
รายการเราคือเราจะไม่ลบหลู่ไม่ลองของเราไปดู
ไปดูอย่างเดียว ไปดูอย่างเดียว
ไปดูสถานที่อย่างเดียว
เอาบรรยากาศเอา
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องเขาลองไปดูตอนที่โจ๊กมาดีกว่าว่าบรรยากาศที่ว่าเราไปจะเป็นยังไง
เออ
เออ
มาถ้าน้องอยากไปเนี่ยก็ทิ้งไลน์ไว้
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อทางไลน์ไงไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
อ่ะ เอาวันนี้ขอบคุณน้องเมนีมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็
ผม ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ฝากผลงานของน้องเมนีด้วยแล้วกันนะฮะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตัวจริงสวยมาก
น่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะลองไปดูกันว่าที่น้องก็ถ่ายมุมถ่ายแบบเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงหน้าครับช่วงสำรวจเฮียนนะฮะพบกับ สองแสบเรา
อืม
โจกี้ปิงปิง มันยังค้างคากันอยู่จำได้ปะ
นี่ไง ได้ที่แล้วไง
สัปดาห์ที่แล้วไง
ความลับยังไม่เฉลย
คือเดี๋ยวต้องรอดูจริงๆมีความลับเฉลยจริง
เป็นเป็นไฮไลท์เลยนะเป็นข้อมูลที่สำคัญมาก
ๆไฮไลท์ คือเอางี้ดีกว่าที่เหมือนที่เราค้างกันไว้ที่แล้วว่าแจ็คเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตะลุยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้างบ้านอะไรมาเยอะ เขาช็อกอาทิตย์ที่แล้วเขาช็อก
วิ
อืมเจอข้อมูลนี้
<laughs> อยากดู
เจอข้อมูลแบบ
ช็อกมาก
ไม่น่าเชื่อคือมันเป็นเรื่องที่เราคุยเรื่องบ่อน้ำ
อืม
คือโจ๊กเขาถามหาบ่อน้ำว่าบ่อน้ำมีคนตกไปตาย
ตอนแรกผมไม่เชื่อเขานะผมบอกตรงว่าผมรู้สึกเฉยๆก็แค่ไปเจอบ่อน้ำข้างบ้านแต่มันมีข้อมูลหนึ่งที่มันเสริมเข้ามาแล้วต้องเชื่อ
เออ อ่ะฮะ ต้องชมกันในช่วงหน้า
ครับ
อ่ะรอชมกันครับ